มัฟฟินโอ๊ตเบอร์รี่ crumble นะคะ เราไป warm เตา 190 องศาไว้ก่อนนะคะ เรามาทำตัว crumble กันก่อนเลย เริ่มต้นจากแป้งอเนกประสงค์ 20 กรัมนะคะ บวกกับน้ำตาล 20 กรัม แล้วก็เนยละลาย 15 กรัม ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วนำไปพักไว้ในตู้เย็นนะคะ ของแห้งนะคะ เรามีแป้งอเนกประสงค์ 125 กรัม ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา อบเชย น้ำตาล 50 กรัมนะคะ เอาแป้งอเนกประสงค์นะคะ นี่ค่ะ มาร่อนแบบนี้ แล้วก็เอาผงฟูใส่ลงไปด้วยนะ ร่อนเหมือนกันค่ะ นี่ทำง่ายๆเลยเมนูนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปค่ะทุกคน นี่ใส่อบเชยลงไป ใส่น้ำตาลนะคะ ใครอยากเพิ่มความหวานเพิ่มได้ตอนนี้เลย เสร็จแล้วก็ไปทำของเหลว มีไข่1ฟองนะคะ น้ำมันรำข้าว โยเกิร์ตรสธรรมชาติ วานิลาค่ะ ไข่1ฟองนะคะ ใส่กับน้ำมันรำข้าว 4 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะทุกคน นี่แบบนี้ คนให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ทำไงต่อคุณมิ้นใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะ 240 กรัม คนให้เข้ากันนะคะ ใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อนโต๊ะลงไป คนให้เข้ากันเหมือนเดิม เสร็จแล้วเอาแป้งที่เราพักทิ้งไว้นะคะ เอามาผสมกันนะตอนนี้เลยนะ นี่ค่ะให้เข้ากันแบบนี้ ใส่ข้าวโอ๊ตกับเบอร์รี่ลงไป ข้าวโอ๊ต 120 กรัมนะคะ ใครอยากเพิ่มผลไม้เพิ่มได้นะคะ ชอบอะไรใส่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์รี่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวเบอร์รี่เราจะช้ำนะคะทุกคน นี่ไงทุกคนจำกระทงของครัวบ้านมิ้นได้ไหมที่สอนพับกันวันนั้นนี่ค่ะ เรามาทำมัฟฟินโอ๊ตเบอร์รี่ crumble กันแล้วนะ ดูสิหยอดลงไปแบบนี้นะทุกคน นี่ crumble ของเราก็เสร็จตัวแล้วนะคะทุกคน เอามายี่ๆแบบนี้หน่อยนะ เพราะว่ามันแข็งตัวค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็โรยที่หน้าขนมเราได้เลยแบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยเมนูนี้นี่ต้องไปลองทำกันดูนะคะ นี่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปอบ 190 องศา 30 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เราก็ล้างของเราได้เลยนะ นี่เราเจอกัน เสร็จแล้ว มัฟฟินโอ๊ตเบอร์รี่ crumble ของเรา ว้าว น่าอร่อยจังเลย แบบมันชุ่มฉ่ำสุดๆเลย ไปดูเนื้อข้างในกันหน่อย โอ้โห เนื้อผลไม้แบบแตกอยู่ในปากเลยค่ะทุกคน อร่อยมากๆ แล้วก็หวานน้อยด้วย นี่ค่ะ ทำง่ายๆเลยนะ กดติดตามครัวบ้านมิ้นเอาไว้นะ ใครอยากให้มิ้นทำเมนูอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย บ๊ายบาย